วันนี้เรามาเรียนเรื่องใจแข็งกระด้างกันนะคะ เอ่อ เวลาพูดถึงคนที่ใจแข็งกระด้างเรานึกถึงใครเป็นคนแรก <laughs> ฟาโรห์ค่ะ ค่ะ ฟาโรห์ในอพยพบทที่เจ็ดนะคะ ตอนที่เอ่อเขากำลังจะเผชิญกับภัยพิบัติสิบประการ เราจะ ย้อนไปดูในอพยพบทที่เจ็ดเพื่อที่จะเรียนรู้กันนะคะ ว่าลักษณะของคนที่หัวใจแข็งกระด้างนี่ยังไง โดยดูผ่านชีวิตของฟาโรห์นะคะ ตอนนั้นเนี่ยค่ะเหตุการณ์ก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยให้โมเสสและอาโรนเนี่ยเข้าไปพบฟาโรห์เพื่อที่ไปทูลฟาโรห์ว่าให้ปล่อยประชากรของประชากรชาวอิสราเอลอะค่ะไปนมัสการพระองค์นะคะ ฟาโรห์ก็ให้ทั้งสองคนเนี่ยได้พิสูจน์ตัวว่าเป็นว่ามาจากพระเจ้า ซึ่งอาโรนก็เลยโยนไม้เท้าลงต่อหน้ากษัตริย์ฟาโรห์นะคะ ซึ่งไม้เท้านั้นก็กลายเป็นงูนะคะ เราคง เคยอ่านกันบ้างแล้วนะคะ ก็จะไปเร็วๆนิดนึงก็คือฟาโรห์ก็เลยเรียกนักปราชญ์กับนักวิทยาคมพ่อมดของเขามาเพื่อที่จะให้ทำแบบเดียวกันกับที่อาโรนทำซึ่งก็ปรากฏว่าคนของฟาโรห์ก็ทำได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม้เท้าของอาโรนก็คือกลืนกินไม้เท้าของคนอียิปต์เสียสิ้นนะคะ ในบทเนี้ยข้อที่สิบสามเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าถึงกระนั้นพระทัยของฟาโรห์ก็ยังกระด้างไม่ยอมฟังเขาทั้งสองจริงดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้วนะคะ ทีนี้พระเจ้าเนี่ยได้ตั้งโมเสสไว้เป็นดังพระเจ้าต่อหน้าฟาโรห์แล้วก็ตั้งอาโรนไว้เป็นผู้เผยพระวจนะตอนที่เขาทั้งสองคนเข้าไปพบฟาโรห์เพราะฉะนั้นการที่ฟาโรห์ไม่ยอมฟังคนทั้งสองคนก็เปรียบได้กับว่าเขาไม่ได้ยอมฟังพระเจ้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะประการแรกที่เราเห็นของคนที่มีหัวใจแข็งกระด้างก็คือไม่เชื่อคำของพระเจ้านะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าฟาโรห์เขามีพระอื่นของเขาที่เป็นพระเจ้า ใน ในชีวิตของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จากเหตุการณ์นี้ก็นำไปสู่การเกิดภัยพิบัติสิบประการ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูเป็นแต่ละประการกันนะคะ ภัยภัยพิบัติแรกที่เราทราบกันดีก็คือว่าอาโรนเนี่ยก็ยกไม้เท้าขึ้นตีน้ำในแม่น้ำไนล์แล้วก็แม่น้ำทั้งหมด ก็กลายเป็นเลือดนะคะ พอแม่น้ำกลายเป็นเลือดปุ๊บก็นำไปสู่ปลาตายเน่าเหม็นแล้วก็ใช้ดื่มไม่ได้นะคะ เหตุการณ์เนี้ยฟาโรห์เนี่ยก็ให้คนของเขาใช้เวทมนต์คาถาเหมือนกันแล้วก็ทำได้เหมือนกับ อาโรนและโมเสส เพราะฉะนั้น พอในเมื่อคนของเขาทำได้เนี่ยฟาโรห์ก็มีใจแข็งกระด้างแล้วก็เสด็จกลับวังแล้วก็ไม่เอาใจใส่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปล่อยให้ประชากรของเขาอะค่ะประชาชนของคนอียิปต์ต้องไปขุดหลุมตามขอบริมขอบแม่น้ำเพื่อที่จะหาน้ำดื่มเองเพราะฉะนั้นลักษณะประการที่สองของคนที่ใจแข็งกระด้างที่เห็นได้ชัดก็คือไม่มีใจสงสารไม่มีความกรุณาไม่ใส่ใจความทุกข์ร้อนของคนอื่นเลยนะคะ เราไปดูภัยพิบัติที่สองก็คือเมื่ออาโรนเหยียดไม้เท้าขึ้นเหนือแหล่งน้ำอะค่ะฝูงกบ ก็จากในแม่น้ำค่ะก็ขึ้นมาเต็มแผ่นดิน เข้าไปทั้งในวังในห้องนอนในเตาปิ้งขนมปังในอ่างขยำแป้งบนที่นอนบนตัวคน ซึ่งเหมือนเดิมคือฟาโรห์ใช้คนของเขา ให้ใช้เวทมนต์คาถาซึ่งก็ทำได้เหมือนกัน ก็แปลกใจว่าทำไมไม่ทำให้กบหายไปเนาะแต่ว่าทำให้มีมีกบเหมือนเหมือนกันนะคะซึ่ง จากเหตุการณ์นี้ค่ะฟาโรห์เนี่ยได้ให้โมเสสเนี่ยไปวิงวอนกับพระเจ้าว่า ช่วยทำให้ สถานการณ์นี้มันหายไปให้กบมันหายออกไปจากบ้านเมืองของเขาซึ่งพอโมเสสถามว่า ฟาโรห์จะให้ไปทูลพระเจ้าเมื่อไหร่เขาบอกว่าพรุ่งนี้ หนึ่งคือไม่ทำให้กบหายไปไม่ว่าสองคือยังเก็บกบไว้อีกหนึ่งคืนไว้พรุ่งนี้ค่อยให้กบหายไปซึ่งลักษณะประการที่สามที่เราจะสรุปได้จากเหตุการณ์นี้ก็คือว่า คนที่ใจแข็งกระด้างก็คือยอมที่จะแช่อยู่กับปัญหาแช่อยู่กับความบาปแทนที่จะรีบกำจัดมันออกไปจากตัวนะคะ เราไปดูภัยพิบัติที่สามก็คือเมื่ออาโรนใช้ไม้เท้าตีผงคลีดินผงเหล่านั้นจะกลายเป็นฝูงริ้นแล้วก็ ฝูงริ้นนั้นก็จะคือกระจายไปทั่วแผ่นดินอียิปต์นะคะซึ่งคนของฟาโรห์ก็ใช้เวทมนต์คาถาแต่ครั้งนี้เขาทำไม่ได้ เขาทำได้ไม่เขาทำไม่ได้เขาก็เลยทูลฟาโรห์ว่านี่ต้องเป็นกิจการของพระเจ้าแน่ๆแต่ฟาโรห์หาฟังไม่นะคะเพราะว่าเขามีใจแข็งกระด้างเพราะฉะนั้นก็คือลักษณะประการที่สี่ที่สรุปได้จากเหตุการณ์นี้ก็คือว่าเขาไม่ยอมฟังใครก็คือเชื่อแต่ความคิดของตัวเองเท่านั้นนะคะ ภัยพิบัติที่สี่คือพระเจ้าให้ฝูงเหลือบเต็มแผ่นดินยกเว้นพื้นที่ที่คนอิสราเอลอาศัยอยู่ที่เขาเรียกว่าแผ่นดินโกเชนนะคะแสดงให้เห็นเด่นชัดว่าสิ่งเนี่ยเป็นกิจการที่มาจากพระพระเจ้าแน่ๆเพราะแยกคนอิสราเอลจะจะจะไม่เจอกับภัยพิบัติเหมือนกับคนอียิปต์นะคะซึ่งฟาโรห์ตอนแรกเขาก็บอกว่าโอเคเขาจะปล่อยคนอิสราเอลไปอ่ะทีนี้พอโมเสสไปทูลกับพระเจ้าพอฝูงเหลือบหายไปปุ๊บ ฟาโรห์กลับคำแล้วไม่ปล่อยอีกแล้ว เพราะฉะนั้นลักษณะประการที่ห้าของคนใจแข็งกระด้างก็คือว่าไม่มีสัจจะไม่พูดความจริงพูดกลับไปกลับมาพูดเพื่อให้ตัวเองเอาตัวรอดเท่านั้นนะคะภัยพิบัติที่ห้าคือพระเจ้าให้เกิดโรคระบาดในฝูงสัตว์ยกเว้นพื้นที่ที่คนอิสราเอลอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งฟาโรห์มีการส่งคนไปดูด้วยแล้วก็พบว่าเออ ฝูงสัตว์ในของคนอิสราเอลค่ะปลอดภัยแต่ว่าสิ่งนี้ก็ไม่ได้ทำให้หัวใจเขา หายแข็งกระด้างเขาก็ยังคงไม่ปล่อยคนอิสราเอลไปอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะประการที่หกของคนหัวใจแข็งกระด้างก็คือต่อให้เห็นกับตาว่าสิ่งใดที่เป็นความจริง ก็ยังไม่เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อใจตัวเองเท่านั้นนะคะภัยพิบัติที่หก เมื่ออาโรนกำเขม่าจากเตาแล้วก็ซัดขึ้นไปในอากาศ คนหรือสัตว์ที่โดนเขม่าพวกนี้ค่ะจะเป็นแผลพุพองและแตกลามไปทั่วตัวนะคะแล้วก็ฟาโรห์ก็ให้คนทำเวทมนต์ของตัวเองทำแต่ว่าปรากฏว่าคนทำเวทมนต์ของเขาก็โดนโดน โดนเขม่าเนี่ยแล้วก็เป็นแผลพุพองเหมือนกันแต่ถึงกระนั้นฟาโรห์ก็ยังใจแข็งกระด้างซึ่งสรุปได้ว่าลักษณะประการที่เจ็ดของคนใจแข็งกระด้างก็คือ ภัยมาถึงใกล้ตัวก็คือมาถึงคนที่ที่เป็นคนของเขาที่สามารถใช้วิทยาคมได้อะค่ะเขาก็ยังไม่คิดจะกลับใจนะคะ ภัยพิบัติที่เจ็ดเนี่ยอาโรนชูไม้เท้าขึ้นยังท้องฟ้าก็จะมีลูกเห็บ มีฟ้าร้องแล้วก็มีไฟตกลงมานะคะซึ่งก็จะทำลายทุกสิ่งที่อยู่กลางแจ้งหมดเลยยกเว้นบริเวณพื้นที่ที่คนอิสราเอลอยู่นะคะ ใน ในตอนนี้เนี่ยฟาโรห์จึงส่งคนใช้ไปเรียกโมเสสและอาโรนมาเข้าเฝ้าแล้วตรัสว่าครั้งนี้เราทำบาปต่อพระยาเวห์พระยาเวห์เป็นฝ่ายถูกเรากับพลเมืองของเราเป็นฝ่ายผิดขอให้ทั้งสองอะค่ะช่วยทูลวิงวอนพระยาเวห์ให้ยุติ เหตุการณ์เรื่องฟ้าร้องลูกเห็บเสียแล้วเราจะปล่อยคนของเขาไปแล้วก็โดยจะไม่กักเอาไว้อีกแต่ว่าเมื่อ โมเสสทูลพระเจ้าแล้วทุกอย่างสงบลงแล้วเหมือนเดิมฟาโรห์ทรงทราบว่าพอฝนลูกเห็บฟ้าร้องหยุดพระองค์ก็ทรงทำผิดอีก พระทัยแข็งกระด้างทั้งพระองค์แล้วก็ทั้งข้าราชการของพระองค์ด้วยนะคะในลักษณะที่แปดของคนที่ใจแข็งกระด้างก็คือทำผิดเรื่องเดิมซ้ำๆซากๆ <laughs> ภัยพิบัติที่แปดเนี่ยก่อนเกิดภัยก่อนเกิดภัยเนี่ยค่ะข้าราชการเนี่ยก็เริ่มมาทูลฟาโรห์แล้วว่าปล่อยคนอียิปต์ไปเหอะเพราะว่าคนพวกนี้กำลังจะทำให้ประเทศอียิปต์เนี่ยพินาศแล้วก็ฟาโรห์ก็เลยแบบบอกโมเสสว่าโอเคเราอนุญาต แต่ว่าเราอนุญาตเฉพาะผู้ชายเท่านั้นเราไม่ให้เด็กกับผู้หญิงไปด้วยเพราะเขากลัวว่าโมเสสจะคิดไม่ซื่อพาไปหมดแล้วไม่พากลับมานะคะเขาก็เลยบอกว่าโอเคฉันยอมแต่ว่าฉันปล่อยให้เฉพาะผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยอาโรนก็เลยมันไม่ได้เป็นไปตามคำสั่งของพระเจ้าอาโรนก็เลยเหยียดมือออกเหนือแผ่นดินฝูงตั๊กแตนก็บินมาเต็มทั่วแผ่นดินมืดไปหมดก็กินทุกอย่างที่เป็นพืชอะค่ะ ที่เหลือจากการที่โดนลูกเห็บทำลายมันจะมีพืชบางอย่างที่มันยังเหลืออยู่อะค่ะฝูงตั๊กแตนก็กินหมดเรียบแล้วฝูงตั๊กแตนก็เข้าไปในบ้านเข้าไปในวังนะคะฟาโรห์ก็เลยตรัสกับทั้งสองอีกว่า เขาได้ทำบาปต่อพระเจ้าแล้วช่วยวิงวอนแล้วก็โปรดให้ความตายเนี่ยพ้นไปจากเขาสักที เมื่อตั๊กแตนหมดไป ความกลัวตายหายไปทายซิเป็นยังไง ใช่ค่ะหัวใจแข็งกระด้างเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นลักษณะประการที่เก้าก็คือแม้จะตกอยู่ในความกลัวจนถึงขั้นกลัวตายเขาก็ยังเลือกที่จะไม่กลับใจนะคะเรามาดูภัยพิบัติที่เก้ากันอาโรนจะชูมือขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ความมืดก็ปกคลุมทั่วแผ่นดินนะคะไม่มีใครลุกไปไหนได้เลยถึงสามวันแล้วก็มีแสงสว่างเฉพาะในพื้นที่ที่คนอิสราเอลอยู่เท่านั้นนะคะ ใน อพยพบทที่สิบข้อที่ยี่สิบสี่ได้บอกว่าฟาโรห์จึงทรงเรียกโมเสสเข้าเฝ้าแล้วตรัสว่าพวกเจ้าจงไปนมัสการพระยาเวห์เถิดแต่ให้ฝูงแกะแพะโคอยู่ส่วนเด็กๆไปกับพวกเจ้าได้ก็คือยอมทีละนิดแต่ก็ยังไม่ยอมทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะประการที่สิบที่เราเห็นได้ชัดก็คือยอมเชื่อฟังบางส่วนแต่ไม่ใช่เชื่อฟังทั้งหมด นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยสุดท้ายเหตุการณ์ก็นำมาสู่ภัยพิบัติประการที่สิบนั่นก็คือการตายของลูกหัวปีนะคะ ลูกหัวปีของทั้งฟาโรห์ทั้งของคนอียิปต์เขาบอกว่าแม้กระทั่งของนักโทษในคุกแล้วก็ ของสัตว์ ลูกหัวปีของทุกอย่างตายหมดซึ่งทำให้ทั้งประเทศอะค่ะเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้เขาบอกว่าไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่มีคนตายด้วยเหตุนี้ค่ะฟาโรห์จึงยอมจำนนแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ทำตามทั้งหมดนะคะโดยยอมปล่อยชาวอิสราเอลให้เป็นอิสระเพื่อกลับไปนมัสการพระเจ้า นะคะ จากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราเห็นได้ว่า ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะทำให้หัวใจมนุษย์เลิกแข็งกระด้างได้ นอกจากการหลั่งเลือดของบุตรหัวปีซึ่งก็คือเล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะ ในเอเสเคียลบทที่สามสิบหกข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดบอกว่าเราจะให้ใจใหม่แก่พวกเจ้าและจะบรรจุวิญญาณใหม่ไว้ภายในของเจ้าทั้งหลายเราจะนำใจหินออกจากเนื้อของเจ้าและให้ใจเนื้อแก่เจ้าเราจะใส่วิญญาณของเราไว้ภายในเจ้าทั้งหลายแล้วทำให้เจ้าดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและรักษากฎหมายของเราทั้งทำตามนั้น การหลั่งเลือดขององค์พระเยซูคริสต์บนกางเขนนะคะทำให้เรา ได้รับการชำระสำหรับคนที่เชื่อในพระองค์ก็จะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วก็ทำให้เรากลับมาคืนดีกับพระเจ้านะคะซึ่งเมื่อเราได้รับการคืนดีกับพระเจ้าพระเจ้าทรงประทานองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้ให้สถิตอยู่กับเราเราเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นพระทัยของพระคริสต์ก็อยู่ในเราเพราะฉะนั้นใจที่แข็งกระด้างของผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ค่ะจึงเปลี่ยนเป็นใจเนื้อนั่นก็คือใจขององค์พระเยซูคริสต์นะคะคำถามก็คือทุกวันนี้เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์แล้ว เราได้รับใจเนื้อแล้ว แล้วใจแข็งกระด้างมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะเราลองไปดูว่าถ้ามันไม่เกี่ยวกับเราก็คือในพันธสัญญาใหม่ก็จะไม่พูดถึงแต่เราพบว่าในพันธสัญญาใหม่ได้พูดเรื่องใจแข็งกระด้างไว้นะคะนั่นแสดงว่าเรื่องใจแข็งกระด้างยังเกี่ยวข้องกับเราอยู่แม้ว่าเราจะได้ รับใจเนื้อแล้วก็ตามนะคะในโรมบทที่สองข้อสี่ถึงห้าค่ะ พระวจนะกล่าวไว้ว่าหรือว่าท่านประมาทพระกรุณาอันอุดมความอดกลั้นพระทัยและความอดทนของพระองค์โดยไม่รู้หรือว่าพระกรุณาคุณของพระเจ้านั้นมุ่งชักนำให้ท่านกลับใจใหม่ แต่เพราะท่านใจแข็งกระด้างไม่ยอมกลับใจท่านจึงสะสมโทษให้แก่ตัวเองในวันที่พระเจ้าทรงพระพิโรธซึ่งพระองค์จะทรงสำแดงการพิพากษาที่เที่ยงธรรมให้ประจักษ์ ข้อนี้บอกให้เราเห็นว่า พระคุณของพระเจ้าผ่านองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยชักนำให้เรากลับใจซึ่งก็คือกลับใจจากการทำบาปนะคะแต่ถ้าเราใจแข็งกระด้าง คนที่ใจแข็งกระด้างก็คือคนที่ไม่ยอมกลับใจทำบาปซึ่งเราทุกวันนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะทำบาปกันได้อยู่นะคะ ท่านก็เท่ากับเป็นการสะสมโทษให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นแสดงว่าแม้เราจะอยู่ในพันธสัญญาใหม่แต่ว่าถ้าเรายังทำบาปอยู่แล้วเรายังไม่ยอมกลับใจเพราะเราคิดว่าเราอยู่ในร่มพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์รับบาปแทนเราไปหมดทั้งสิ้นแล้วเราไม่ต้องกลับใจใดๆแล้วเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าเรากำลังทำให้ใจของเรานั้นแข็งกระด้างนะคะดังนั้นเรามาดูว่าแล้วเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อปกป้องหัวใจเราเองจากใจเนื้อเนี่ยค่ะ ไม่ให้กลับไปเป็นใจที่แข็งกระด้างนะคะอันแรกก็คือจากพระธรรมข้อเมื่อกี้ก็คือถ้าเราทำบาปเราจะต้องกลับใจแล้วก็รีบหันกลับมาเดินในทางของพระเจ้านะคะ ประการที่สองก็คือในพระธรรมฮีบรูบทที่สามข้อที่สิบสอง สิบสามกล่าวไว้ว่าดูก่อนท่านพี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อคือใจซึ่งพาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนท่านจงเตือนสติกันและกันทุกเวลา ตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้เพื่อจะไม่มีผู้ใดในพวกท่านมีใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาป ประการที่สองที่จะปกป้องเราจากการที่หัวใจจะแข็งกระด้างนะคะก็คือเราต้องรับฟังและการรับฟังการเตือนสติซึ่งกันและกันระหว่างพี่น้องในพระกายเดียวกันนะคะซึ่งเราสามารถทำซึ่งเราจะทำสิ่งนี้ได้อะคือเราไม่ใช่ว่าเรา เชื่อพระเจ้าแล้วเราก็อยู่กับบ้านแล้วเราก็ไม่เจอใครเลยเราต้องมาโบสถ์มาสามัคคีธรรมกับพี่น้องมาฟังคำเทศนาจากอาจารย์มารับการตักเตือนแล้วก็มาเป็น คำพยานหนุนจิตจูใจกันอยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็จะทำให้เรากลับใจได้เร็วขึ้นประการสุดท้ายก็คือว่าตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่าวันนี้หากท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์อย่าทำใจแข็งกระด้างเหมือนเมื่อครั้งกบฏนะคะเมื่อไรที่เราได้ฟังเสียงของพระเจ้าให้เราเชื่อตามนั้นการไม่เชื่อฟังเท่ากับการกบฏแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าเมื่อไรที่เราได้ยินเสียงพระองค์ให้เราเชื่อตามนั้นนะคะการฟังเสียงของพระเจ้าก็คือการที่เราอ่านพระวจนะหรือได้ยินพระวจนะ ฟังคำเทศนาของอาจารย์หรือครูผู้สอนทั้งหลายแล้วก็มาจากการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมีฤทธิ์เดชแล้วก็พระคัมภีร์เปรียบเหมือนน้ำที่ลดลงไปบนหัวใจของเราการที่เราไม่รับพระวจนะของพระเจ้าเท่ากับว่าเราไม่ได้รดน้ำเมื่อเราไม่ได้รดน้ำหัวใจเราจะค่อยๆแข็งขึ้นทีละนิดทีละนิดก็เหมือนเวลาเราปลูกต้นไม้แล้วเราเราเราไม่ได้รดน้ำดินมันก็จะแข็ง ฉะนั้นเมื่อ เมื่อเราปล่อยให้ดินมันเริ่มแข็งเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อใดที่เมล็ดพันธุ์ของพระวจนะลงมามันไม่สามารถ หยั่งรากแล้วก็เติบโตได้ เมื่อนั้นเนี่ยค่ะเราก็กำลังทำให้ใจของเราแข็งกระด้างขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราใจเราแข็งกระด้างขึ้นเรื่อยๆสุดท้าย สิ่งนี้จะนำเราออกไปจากทางของพระเจ้าแล้วก็อาจจะทำให้เราหันหลังให้กับพระเจ้าได้เพราะฉะนั้นการ หนุนใจกันด้วยพระวจนะของพระเจ้าการฟังพระคำของพระองค์เสมอฟังอย่างเดียวไม่พอต้องเชื่อต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะแล้วก็เมื่อไรที่เราเผลอทำบาป ต้องสารภาพบาปแล้วก็กลับใจกลับมาเดินทางของพระองค์ให้เราอธิษฐานเพื่อขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ด้วยกันนะคะพ่อคะลูกขอบคุณพระองค์ที่ ทรงเปิดเผยหัวใจของคนที่แข็งกระด้างเพื่อที่เราจะไม่เดินตามทางนั้นแต่เราจะผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เราได้รับหัวใจใหม่เป็นใจเนื้อจากองค์พระเยซูคริสต์เราขอรับพระวจนะของพระองค์เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์กลับใจจากความบาปและรับการตักเตือนซึ่งกันและกันจากพี่น้องเราจะเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์และเดินตามพระวจนะของพระองค์อยู่เสมอขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์มีฤทธิ์เดชและเป็นเหมือนน้ำที่ชโลมหัวใจของเราให้เป็นใจเนื้ออยู่เสมอให้พระคำของพระองค์ที่เมื่อเราได้ยินและได้รับฟังสามารถตกลงไปยังดินนั้นที่อ่อนนุ่มอย่างรากและเกิดผลในชีวิตจริงของเราได้ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน